หลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ทางชีววิทยา พัฒนางานวิจัย ใฝ่คุณธรรม สาขาวิชาชีววิทยา มีความมุ่งมั่นในการผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถ มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน โดยมีศาสตร์ในการเรียนการสอนที่หลากหลาย มีอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัย ให้นักศึกษาได้เรียนรู้ ลงมือฝึกปฏิบัติและทดลอง ตลอดการเรียนการสอนจนครบหลักสูตร รวมถึงมีบุคลากรของสาขาวิชาที่มีความรู้ความชำนาญในศาสตร์ต่างๆมากมาย อาทิเช่น Ecology นิเวศวิทยา ศาสตร์ที่ว่าด้วยการศึกษาธรรมชาติ ศึกษาความเป็นอยู่ของสภาพธรรมชาติ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายที่อยู่ในธรรมชาติ และความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสภาพแวดล้อม Zoology สัตววิทยา เป็นการศึกษาเรื่องราวต่างๆของสัตว์ โดยเฉพาะเกี่ยวกับพฤติกรรม โครงสร้างทางสรีรวิทยา และการจำแนกของสัตว์ Botany พฤกษศาสตร์ เป็นศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับพืช ไม่ว่าจะเป็นวิวัฒนาการ โครงสร้าง การเจริญเติบโต การจำแนกประเภท Microbiology จุลชีววิทยา เป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับจุลินทรีย์ ในด้านรูปร่าง โครงสร้าง การสืบพันธุ์ สรีรวิทยา การจัดจำแนก การแพร่กระจายในธรรมชาติ ความสัมพันธ์ระหว่างจุลินทรีย์กับสิ่งมีชีวิตอื่น ไซโตจีเนติก เซลล์พันธุศาสตร์ ศึกษาเกี่ยวกับพันธุศาสตร์ในระดับเซลล์ รูปร่าง ลักษณะ และจำนวนของโครโมโซมในสิ่งมีชีวิต ตำแหน่งที่ตั้งของยีนบนโครโมโซม รวมถึงการศึกษาการแบ่งเซลล์ในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต Molecular Biology อณูชีววิทยา หรือชีววิทยาระดับโมเลกุล เป็นการศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้าง และการทำงานของหน่วยพันธุกรรมในระดับโมเลกุล รวมถึงปฏิสัมพันธ์ระหว่างการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ และโปรตีน นอกจากกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน และห้องปฏิบัติการภายในสาขาวิชา เรายังมีกิจกรรมการเรียนรู้นอกมหาวิทยาลัย เช่น การทัศนศึกษาดูงานนอกสถานที่ การฝึกประสบการณ์วิชาชีพชีววิทยา ซึ่งเป็นอีกส่วนหนึ่งของกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่ช่วยให้นักศึกษาได้เรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ ผ่านการเรียนรู้นอกห้องเรียน โดยนักศึกษาจะได้รับความรู้จากประสบการณ์ตรง การลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งช่วยให้เกิดความเข้าใจ และจดจำสิ่งที่ได้พบเห็นในเวลาอันรวดเร็ว และเป็นเวลานาน เรียนจบแล้วสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง สาขาวิชาชีววิทยาสามารถทำได้หลากหลายอาชีพที่เกี่ยวข้อง เช่น นักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ ครู ธุรกิจจากอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี อาทิ ยา อาหาร ปุ๋ย การเกษตร และอื่น ๆ ชีววิทยา มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ทางชีววิทยา พัฒนางานวิจัย ใฝ่คุณธรรม